โรคฮิตเจ็ดโรคไม่ติดต่อ กลุ่มโรคไม่ติดต่อคืออะไร โรคไม่ติดต่อ หรือที่เรียกกันว่าโรค เอ็น ซี ดี ย่อมาจาก Non-Communicable Diseases ก็คือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โรคต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ค่ะ แต่เป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ ชอบกินอาหารรสหวานเป็นประจำ ชอบกินอาหารที่มีไขมันสูง ลักษณะของโรคไม่ติดต่อเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ หนึ่ง ร่างกายทำงานบกพร่อง อย่างเช่น ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติได้ หรือหลอดเลือดแดงตีบแคบลงเรื่อยๆ จากการมีไขมันในเลือดสูงเป็นเวลานานๆ สอง สาเหตุมักจะเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงหลายๆ อย่างร่วมกันนะคะ อย่างเช่น สูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กินอาหารไขมันสูง ไม่ชอบออกกำลังกาย สาม ป่วยเป็นโรคเรื้อรังนานๆ จนเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ไปดูพฤติกรรมเสี่ยงในการใช้ชีวิตที่เป็นสาเหตุของการป่วยโรคไม่ติดต่อกันค่ะ หนึ่ง ชอบกินอาหารไขมันสูง กินแป้งและน้ำตาลมากเกินความจำเป็น กินอาหารรสเค็มจัด และไม่ชอบกินผักและผลไม้ สอง กิจกรรมในแต่ละวันน้อย ไม่เพียงพอ ทำงานนั่งโต๊ะเป็นเวลานานๆ และไม่ออกกำลังกายค่ะ สาม สูบบุหรี่เป็นประจำ สี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้า มีความเครียด และจัดการความเครียดของตัวเองไม่ได้ เจ็ด โรคไม่ติดต่อยอดฮิตของคนไทย หนึ่ง โรคความดันโลหิตสูง ภาวะที่มีระดับความดันโลหิตตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป สอง โรคเบาหวาน โรคนี้ป่วยนานค่ะ เสี่ยงเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อัมพฤกษ์ อัมพาต หรือมีอาการไตวายในระยะต่อมาได้ค่ะ สาม โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ผู้ป่วยมักไม่มีอาการให้เห็นนะคะ โดยจะรู้ตัวอีกทีก็ถึงขั้นรุนแรงแล้วล่ะค่ะ โรคนี้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย และมีสัญญาณอันตรายที่ควรสังเกตอย่างเช่น อึดอัด หายใจไม่สะดวก มีอาการคลื่นไส้ และเหงื่อออกอีกด้วยล่ะค่ะ สี่ โรคหลอดเลือดสมอง เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในอันดับต้นๆของคนไทยเลยล่ะค่ะ พบในกลุ่มคนอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป และพบในกลุ่มที่เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง และคนที่สูบบุหรี่จัดนะคะ สัญญาณอันตรายที่ต้องสังเกตได้แก่ แขนขาอ่อนแรง ชาครึ่งซีก ปวดศีรษะเฉียบพลัน และวูบแบบเฉียบพลัน ห้า โรคมะเร็ง พบว่าคนไทยมีแนวโน้มเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะคะ สาเหตุก็เกิดจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุกรรม การได้รับสารเคมี โรคนี้มักจะแสดงอาการค่อนข้างช้า และไม่เสียชีวิตแบบเฉียบพลัน หก โรคถุงลมโป่งพอง ถือเป็นโรคติดอันดับที่ห้า ของสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทยเลยล่ะค่ะ โดยจะมีสัญญาณอันตรายที่ต้องระวังได้แก่ ไอเรื้อรัง แน่นหน้าอก หายใจมีเสียงวีด หลอดลมอักเสบบ่อยค่ะ เจ็ด โรคอ้วนลงพุง ความอ้วนก็เสี่ยงให้เกิดโรคไม่ติดต่อได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และความดันโลหิตสูง